สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Property นะคะ และอยู่กับโบนะคะ โบก็จะมีบ้านสวยๆนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ซึ่งบ้านที่โบจะพาทุกท่านมารับชมกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านหรูสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่มาพร้อมกับพื้นที่สวนกว้างๆเลยค่ะ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางจากสนามบินนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สิบห้า นาทีเท่านั้น ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าบิ๊กซีแล้วก็แมคโครนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง และที่สำคัญยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งนะคะ อาทิเช่นโรงเรียนนานาชาติสารศาสตร์ สาธิตนานาชาติ โรงเรียนนานาชาติเมริตัน และโรงเรียนนานาชาติรานนานะคะ มีให้เลือกสรรหลากหลายแห่งเลยสำหรับผู้ปกครองนะคะ และบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม โครงการนี้นะคะ เนื้อที่ดินของเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางวาจนถึง สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ส่วนราคาค่ะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสามล้านเก้าแสนนะคะ จนถึง สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ที่โบจะพาทุกท่านมารับชมค่ะ เนื้อที่ดินอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันบ้านค่ะ จะอยู่ที่ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ส่วนรายละเอียดด้านในนะคะ จะสวยงามแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมโบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ และตรงนี้นะคะที่โบยืนอยู่ก็จะเป็นทางด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งถนนของโครงการค่ะ ก็กว้างถึง แปด เมตร รถสวนกันได้สบายเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะถูกออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะคุณผู้ชม ตัวบ้านค่ะเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ และนี่ก็เป็นทางเข้าค่ะ ซึ่งตัวทางเข้านะคะก็ปรับถมสูงเลยค่ะคุณผู้ชม ตรงพื้นคอนกรีตตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ ซึ่งด้านซ้ายโบตรงนี้นะคะ ก็จะตัวกำแพงบ้านเนี่ยก็สูงถึง สอง เมตรกว่าเลยค่ะ ปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ให้นะคะ ให้ความร่มรื่น และตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับที่ทิ้งขยะนะคะ แล้วก็มีช่องทางเดินนะคะ เผื่อ service พี่กงพี่แก๊ปมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น service ทางเดินสำหรับคนนะคะ ส่วน ประตูนะคะก็จะติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติเลยค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ เข้าก็จะพบกับพื้นที่ของโรงจอดรถกว้างๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่โรงจอดรถตรงนี้นะคะ ถ้าในร่มนะคะ เป็นไซส์ซุปเปอร์คาร์เนี่ยจอดรถได้สองคันสบายๆเลย แต่ถ้าเป็นรถไซส์ประมาณแบบ มินิคาร์หรือรถเก๋งอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้จอดได้ สี่ คันถึง ห้า คันเลยค่ะ คุณผู้ชมมีพื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ ซึ่งตัวพื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่มีรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เราก็รองรับนะคะ มีปลั๊กเสียบไว้ให้สำหรับ อี วี Charger ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ผนังด้านนี้ก็มีด้วยนะคะ ซึ่งตรงบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่สวนเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทั้งด้านขวานะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ด้านซ้าย ซึ่งตรงด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ของสวน courtyard นะคะ ซึ่งเราก็ตกแต่งสวนหินแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อให้ความร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ถัดมาทางด้านนี้เดี๋ยวโบพามาชมด้านข้างกันนะคะ ซึ่งพื้นที่ด้านข้างนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ เราทำเป็นสวนหินค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นทางเดินนะคะ ให้เราเนี่ยได้เดินเข้าไปยังด้านหลังบ้านนี่ค่ะ ก็จะมีพื้นที่แผ่นทางเดินนะคะ ซึ่งตัวของพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะโอเค เดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปชมกันในส่วนของด้านในบ้านกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่สวนด้านหลังกันอีกทีนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้าหลักนะคะ ซึ่งตัวประตูนะคะคุณผู้ชมของเราก็จะติดเป็น digital door lock สามารถสแกนนิ้วนะคะ แล้วก็กดรหัสหรือจะเป็นกุญแจก็ได้ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ด้านในค่ะ ก็จะพบกับตัวโถง foyer นะคะ เป็นโถงต้อนรับก่อนเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกช่องแสงนะคะ ให้เข้ามายังตัวในบ้านเนี่ยได้รับแสงสว่างอย่างดีเลย พื้นที่ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะ built-in เป็นตู้ใส่รองเท้า หรือเป็นที่นั่งสำหรับเปลี่ยนรองเท้าก็ได้นะคะ ส่วนตัวในบ้านนะคะ วัสดุและโครงสร้างนะคะ เราก่อผนังถึง สอง ชั้นเลยก็เก็บเสียงและกันความร้อนได้ดี บ้านด้านในนะคะ จะติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลยค่ะคุณผู้ชม และพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งแบบ double volume เลยนะคะฝ้าจนพื้นจนถึงเพดานนะคะ สูงถึง หก เมตรเลยค่ะคุณผู้ชมกว้างขวางและโปร่ง มีกระจกช่องแสงนะคะ เข้ามายังตัวพื้นที่นี้ได้รับแสงสว่างจากธรรมชาติอย่างดีเลย ด้านบนเราก็ติดตั้งโคมไฟนะคะสไตล์โมเดิร์นไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนผนังทางด้านนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นงาน built-in ซึ่งตรงนี้ก็ไว้เป็นพื้นที่วางหนังสือนะคะ แล้วก็วางกรอบรูปค่ะ แล้วก็ตรงผนังนี่ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นไปยังชั้นสองนะคะ อย่างพื้นที่ตรงนี้นะคะ ของ living room เนี่ยคือกว้างขวางโล่งมากๆเลยค่ะ อย่างพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับ built-in นะคะสำหรับเป็นชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็ชั้นเก็บของได้นะคะ อย่างถ้าท่านไหนค่ะ อยากจะให้ทางโครงการนะคะ เราก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะแพ็กเกจให้สำหรับท่านไหนที่อยากจะต้องการให้ทางโครงการ built-in นะคะ ให้ครบทั้งหลังเลยก็ยังได้เลยค่ะคุณผู้ชม และพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น โบมองว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับวางเซตโซฟาขนาดใหญ่นะคะ เป็น living area ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เดินเชื่อมนะคะ ไปยังโซนด้านนอกค่ะ ซึ่งตัวด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะวางเซตโซฟาหวายนะคะ หรือโต๊ะวางกาแฟโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่สำหรับ outdoor นะคะ ด้านบนเราก็ติดตั้งพัดลมไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่สำหรับตัวบาร์นะคะ เราก็สามารถที่จะวางเก้าอี้บาร์ไว้เพิ่มเติมได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ส่วน จุดเด่นตรงนี้เลยคือพื้นที่กว้างๆนะคะ ของพื้นที่สวนค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เราก็วางเตียงนอนอาบแดดนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใส่ล้างกว้างๆเลย มาพร้อมกับตัวสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ยาวอยู่ที่ แปด เมตรเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่นะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นนิดนึงคือ อันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนมีลูกๆผู้ชายนะคะ เตะฟุตบอลกันได้เลยนะคะ หรือจะเป็นแบบสนามแบบบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ วางศาลานะคะ มีกิจกรรมลานกลางแจ้งนะคะ ให้ทางครอบครัวได้สังสรรค์กันนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็มุมด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็มีพื้นที่นะคะ ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อย ของเราเนี่ยติดตั้งระบบสปริงเกอร์นะคะรดน้ำต้นไม้ให้แบบอัตโนมัติเลย แล้วด้านนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่สำหรับตัวบาร์ได้อีกต่างหาก เผื่อว่าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะชวนเพื่อนฝูงนะคะ มาทำกิจกรรม pool party กันที่บ้านสะดวกสบายมากๆเลย และลงมานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับโซน service ของสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้อง service ของสระว่ายน้ำค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างนะคะ ซึ่งด้านข้างก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ส่วนตัวถังเก็บน้ำของเรานะคะ ก็จะเป็นถังเก็บน้ำแบบฝังใต้ดินค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบมาให้กับครอบครัวได้ลงตัวมากๆเลย เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือจะลงทุนไว้ปล่อยเช่าก็ได้ราคาดีมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับเข้าไปยังตัวในบ้านกันค่ะ ค่ะกลับเข้ามายังตัวบ้านกันนะคะ เดี๋ยวโบขอ present ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะคะ ประตูกระจกบานสไลด์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นประตูกระจกที่ล็อกแบบ double สองชั้นเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเวลาแบบเวลาเราเหมือนลมมาแรงๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สั่นคลอนนะคะ แล้วก็เก็บเสียงได้อย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดมาค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของพื้นที่รับประทานอาหารค่ะคุณผู้ชม พื้นที่โซนรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะคะรองรับได้ถึง สิบ ท่านด้านบนเราก็ติดตั้งโคมไฟสไตล์โมเดิร์นไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงผนังด้านนี้นะคะ ก็ยังติดตั้งเครื่องปรับอากาศมาให้อีกเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ส่วนมุมโปรดของคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ชื่นชอบในการทำอาหาร โบชอบครัวของที่นี่มากเลย ซึ่งตัวเคาน์เตอร์ครัวของเขานะคะ มาในรูปแบบตัว U เลย และก็ตัว top หินของเขานะคะ ก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำขนาดใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็ built-in ไว้ให้สวยงาม แล้วก็ตัวของพื้นที่ชั้นเก็บของเนี่ยมีให้แบบว่าครบแบบจัดแบบเต็มมากๆเลย และก็ยังมีตัวของเครื่องล้างจานไว้ให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นของแบรนด์ฮาเฟเล่นะคะ แล้วก็โซนพื้นที่ของอ่างล้างจานค่ะ ก็มีให้ถึง สอง หลุมขนาดใหญ่เลยค่ะ คุณผู้ชมใช้ของแบรนด์ฮาเฟเล่เช่นกัน และห้องครัวนะคะ เขาก็จะได้รับวิวนะคะสระว่ายน้ำวิวสวน กระจกช่องแสงนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องครัวอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม และพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวของอ่าอันนี้จะเป็นแก๊สไฟฟ้านะคะ และก็มีเครื่องอบไว้ให้ด้วยนะคะทำขนมพิซซ่านะคะ hood ดูดควันก็มีให้ครบพร้อมเลยใช้ของแบรนด์ฮาเฟเร่นะคะ งาน built-in นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่เลย นี่ก็จะเป็นแบบ high gloss สีขาวเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับวางไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นนะคะสองประตูขนาดใหญ่เลย ห้องครัวนะคะชอบมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ ถัดมาค่ะสำหรับเวลาเราจะทำอาหารกลิ่นแรงๆนะคะ ก็จะมีพื้นที่ครัวไทยไว้ด้วยนะคะ ถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ ซึ่งมุมตรงนี้โบมองว่าเราสามารถที่จะเป็นโซนของวางเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้านะคะ วางเป็น shelf ชั้นอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะมีตัวของเคาน์เตอร์ครัวไทยไว้ให้ค่ะคุณผู้ชมมีซิงค์ล้างจานให้หนึ่งหลุมนะคะ เป็นของแบรนด์ฮาเฟเล่แล้วก็ตัวของเคาน์เตอร์ตรง top เนี่ยก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำติดตั้งพัดลมไว้ให้อีกต่างหากนะคะ ตรงนี้ก็เผื่อแบบว่ามีระบบระบายอากาศนะคะคุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เชื่อมไปยังโซนของห้องพี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านท่านไหนนะคะ มีพี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านที่อยู่ประจำนะคะ พี่เขาก็สามารถอยู่ได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะคุณผู้ชม เดินออกจากโซนห้องครัวแล้วนะคะ มายังด้านนี้กันค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องเก็บของนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันครบครันเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดี ห้องเก็บของจะอยู่ใต้บันไดนะคะ คุณผู้ชมมีพื้นที่เก็บของอย่างดีเลย และด้านหลังโบตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ห้องน้ำห้องรับแขกจะถูกออกแบบมาเป็นแบบ powder room ค่ะ คุณผู้ชมมีพื้นที่ที่ตรงตัวเลยนะคะ อย่างอ่างล้างมือของเราใช้ของแบรนด์นามนะคะ โถสุขภัณฑ์เราใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ และที่สำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ ท่านก็สามารถที่จะอยู่ห้องนี้ได้ไม่ต้องขึ้นบันไดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางเลย สามารถวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆ แล้วก็ด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ยเราสามารถจะวางโต๊ะข้างเตียงได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ผนังตรงด้านนี้นะคะก็ติดตั้งวอลเปเปอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ แบบแขวนไว้ให้เป็นของแบรนด์ Haier ไว้ให้หนึ่งตัวค่ะ ห้องนี้ค่ะเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย บ้านหลังนี้นะคะ มีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องค่ะ เข้ามาแล้วพื้นที่สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็กว้างขวางค่ะ อ่างล้างมือนะคะ ใช้เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ โถสุขภัณฑ์ก็ใช้เป็นของแบรนด์คอตโต้แล้วก็ยังมีตัวของ shower box นะคะ กั้นเป็นสัดเป็นส่วนให้อย่างดีเลยค่ะ กระจก temper กั้นหนาแน่นเลยนะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower และระบบน้ำของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งหลังเลยค่ะ คุณผู้ชม ห้องนี้ก็ถือว่ากว้างขวางแสงธรรมชาติเข้ามาดี แล้วก็ท่านไหนนะคะ จะทำเป็นห้องออฟฟิศก็ยังได้เลยค่ะค่ะและนี่ก็เป็นฟังก์ชันในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะลืม mention ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นะคะ เราก็แถมเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบฝังสี่ทิศทางไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นของแบรนด์ Haier นะคะ คุณผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปยังโซนของชั้นสองนะคะ ซึ่งตัวบันไดทางขึ้นของเขานะคะ ก็ออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ ปิดผิวด้วยไม้หน้าแข็งค่ะ เดี๋ยวตามบัวขึ้นไปชมในส่วนชั้นสองกันค่ะเราขึ้นมาชั้นสองกันแล้วนะคะ พื้นที่ชั้นสองนะคะ ก็ยังมีมุมสำหรับ Family Area ได้อีกค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมุมนี้นะคะก็เป็นพื้นที่สำหรับวางเซตโซฟาเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีแขกที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ให้กับลูกๆได้ดูทีวีนะคะทำการบ้านเล่นเกมนอนดูซีรีส์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ วางตัวของเซตโซฟาใหญ่ๆรองรับได้ถึง ห้าหก ท่านได้สบายเลย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เปิดไปยังตัวของระเบียงนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับลมรับแสงอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ของ living area ตรงนี้นะคะ เราก็ยังติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ไว้ให้อีกต่างหาก มุมผนังตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดตั้งทีวีจอแบนขนาดใหญ่ไว้เพิ่มเติมได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ชั้นสองเนี่ยของเราเนี่ยก็ติดตั้ง wallpaper ให้ทั้งหลังเช่นกันค่ะถัดจากโซน living area ตรงด้านนี้นะคะ มายังด้านนี้ก็จะเป็นมุมของห้อง master bedroom ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็จะพิเศษอยู่ที่ว่าตัวของ walk-in closet มุมห้องแต่งตัวนะคะ กว้างขวางมากๆเลย เรามีพื้นที่ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ built in ตู้เสื้อผ้าได้แบบเต็มที่เลย อย่างผนังตรงด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะ built in เป็นรูปตัว L ได้เลย แล้วก็พื้นที่ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเป็นตัวของ island นะคะ เอาไว้วางนาฬิกาแหวน accessory นะคะ มุมด้านนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะ built-in ได้เพิ่มเติมนะคะ แบ่งกันคนละฝั่งนะคะสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายค่ะ ด้านหลังโบตรงนี้ก็เป็นโซนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ Master Bedroom นะคะคุณผู้ชมกว้างขวางมากๆเลยค่ะ อ่างล้างมือของเขานะคะ ก็จะมาในรูปแบบของ His and Her ใช้เป็นของแบรนด์ Cotto แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้เราแช่น้ำอุ่นๆนะคะ หลังจากเลิกงานมาแล้ว แล้วก็ด้านนี้ค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ใช้เป็นของแบรนด์ Cotto ยังมีโซนของมุมเปียกนะคะ ก็คือตัวของ shower เนี่ยก็จะติดตั้งทั้ง rain shower hand shower มีกระจกกั้นไว้ให้เรียบร้อย พื้นที่ห้องน้ำออกแบบมาลงตัวมากๆเลย ส่วนของโซนห้องแต่งตัวตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ค่ะเขาก็ยังติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ เวลาเราแต่งตัวนะคะ ก็จะได้ไม่เหงื่อไหลไคลย้อยนะคะ มีเครื่องปรับอากาศไว้ให้ ถัดมามุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนแล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่จะวางเตียงนอนไซส์หกฟุตได้สบายเลย เราติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้อีกหนึ่งตัวค่ะ ห้องนอนนะคะ ได้รับแสงธรรมชาตินะคะ เข้ามายังตัวห้องได้ดีมากๆเลย เวลาเราตื่นมาแล้วนะคะ เราได้เห็นวิวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะได้เห็นวิวสวนด้านหลังนะคะ วิวสระว่ายน้ำแล้วก็มีตัวของระเบียงนะคะ ที่เราสามารถที่จะเปิดออกไปรับแดดรับลมค่ะ ซึ่งพื้นที่ระเบียงของชั้นสองนะคะ กว้างขวางโล่งมากๆเลยค่ะ อยากพาคุณผู้ชมมาดูมุมนี้นิดนึงนี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เรามองลงไปนะคะ เราก็จะได้เห็นพื้นที่สระนะคะ แล้วก็พื้นที่สวนกว้างๆเลยค่ะ มุมด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยังได้เห็นตัวของอาวิวภูเขาด้วยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าโบยืนอยู่ตรงนี้เราได้เห็นวิวภูเขาปิ่มๆ พื้นที่กว้างเขียวขจีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับเข้าไปยังตัวด้านในกันค่ะ ออกจากโซนห้อง Master Bedroom กันแล้วนะคะ มายังมุมด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะที่อยู่ชั้นสองนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้ให้กับคุณลูกๆก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้ค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ห้องนี้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ไว้ให้เรียบร้อย ส่วนมุมด้านนี้นะคะ โบมองว่าสามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าหรือ built-in ได้เพิ่มเติมวางโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ได้ค่ะ ห้องนอนห้องนี้เขาก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ พื้นที่ของห้องน้ำนะคะ ก็จัดสรรมาแบบลงตัวเลยค่ะ มาพร้อมกับอ่างล้างมือนะคะ เราใช้เป็นของแบรนด์ Cotto โถสุขภัณฑ์ก็ใช้ของแบรนด์ Cotto เช่นกัน โซนเปียกนะคะ ก็จะมีกระจก temper กั้นไว้ให้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่แออัดเลยนะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower แล้วก็ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นโถงทางเดินเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นวิวด้านล่างตรงโซนของ living area ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ดูแล้วโปร่งโล่งสบายมากๆเลย ถัดมาค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างเลยจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงมุมด้านนี้ค่ะ กระจกช่องแสงบานใหญ่เข้ามายังพื้นที่นี้อย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้โบมองว่าอันนี้เป็นโซนที่จะวางเตียงนอนนะคะ ไซส์หกฟุตเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนผนังตรงด้านนี้ก็ยังติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้อีกต่างหากนะคะ ห้องนี้ค่ะมีพื้นที่กว้างค่ะ ถือว่าเป็นห้องนอนกลางนะคะ มุมด้านนี้อาจจะเป็น built-in วางโต๊ะทำงาน วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนถัดมาตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นโซนของ built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะนะคะ ห้องนี้นะคะเขาก็มีตัวของระเบียงนะคะ ที่เราสามารถที่จะเปิดออกไปนะคะยังด้านนอกได้ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ เราก็จะสามารถเห็นตัว courtyard นะคะ ตรงนี้เห็น courtyard ด้านล่างนี้ด้วยนะคะค่ะสำหรับห้องน้ำของห้องนอนห้องนี้จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมห้องน้ำนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางค่ะตัวของอ่างล้างมือใช้ของแบรนด์คอตโต้โถสุขภัณฑ์ก็ใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะ โซนเปียกนะคะ กระจก temper กั้นไว้อย่างดีนะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลยค่ะโบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ในเขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ส่วนเนื้อที่ดินของเขาค่ะ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันบ้านมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำด้วยกัน จากสนามบินก็ สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวและสวนกว้างๆเลยนะคะ ท่านไหนค่ะที่อยากจะนัดชมบ้านหลังนี้ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ หรือจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้โบและทีมงาน Kumuang Property นะคะ ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเรา และเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ